ชื่ออะไร ผมเจอป้านกับเป็นเพื่อนรวมเรื่องนักกับกว่าใจตรงตุยา ได้ตายเลย กับน้อง แจ้งตะวัน ชื่อปานกับหลายคนโน้นโป้งกับปอยป้าน ไอ้ป้านโหลกป้มป้วันพัวแม่ป้านพอโยนนั่นแม่ป้านเมียป้ม บ้าเพื่อก็ไม่รู้ แกมาจากเมืองมนุษย์กับ เมืองมนุษย์นี่มีศิลปะอะไรที่ดีๆบ้าง เมืองมนุษย์ ใช่ เกียปาชายกเจตุปันอยากลองนะ แก่บ้านเรา กีฬาปาแก่บ้านผมกับพวกนั่งตะลุงได้ปะนั้น โอ้ดีสิ ข้ากำลังจะนำศิลปะ หรือวัฒนธรรมของชาวมนุษย์ให้มาเผยแพร่ในเมืองยักษ์ได้แกร้องได้ไหม ร้องได้กับนั่งตะลุงลองดูดิ มาพบนางยักษ์มักกี่วัน ในตอนนี้ผมรู้สึกว่า ดวงดีนักเป็นนักหนา ร้อน ว่าดวงดีนักเป็นนักหนาโอ้ดวงไม่ใช่เพียงบอก ได้มาพบกับแม่มักกี่วัน ผมกาให้สัญญาว่าจะไปกากว่าใจ ทรงทุริยา โอ้ใช้ได้ไปกับผมราครับ โดยสุภาพที่กราบลาแม่นางยักษ์ โดยคิดถึงนักในตอนนี้เป็นนักหนา กลอนเหรอที่โลกกันรองกันกลอนแต่ที่ผมรองในบ้านปับไป กนาดีการดากราบลาเมกนาดีการดากราบลาเม สืบไปแต่ว่าใจจู มันนี่เราไปอยู่ไหน หากเราพบตรงกากปัลไกปันเลย แล้วแน่ใจเธอมุงงอก ตอนนี้นอกเมืองมัน สืบหน้ากว่าใจแต่ยังไม่พบ ไม่ประสบกับผู้ใด ในทินใต้ ในขณะที่เธอออกนอกเมืองมันจะตั้งตาวัด เมื่อตามกา เจ้ากว่าใจ พอตั้งตาวันเมื่อตามกา เจ้ากว่าใจ คราวเรไรคนงามยามตีปัวติง อันที่จริงคุณสมบัติ มีใจเธอจะกัดซอ พยานรักมีลูกชายได้หนึ่งคนสุดจะตนหน้าตูนัว ในเมื่อยามตีปัวไกล คิดถึงใจให้รุ่มร้อนที่เธอนอนไม่หลับ เพราะใจบอกว่าจะมารับ พาเธอกลับไปกรุงยา จะกราบลาพ่อและแม่เพื่อกราบไกลตามนอไต ที่ก็ปราก จากเรือนจางนอนำปอนูไปรู้จัก กับพระปักผู้เป็นปอ นำปอนูไปรู้จักกับพระปักผู้เป็นปอ นี่คือก็ตีจะตาม เพราะเกิดความสงสัย ก็มีรับจะปากกับทุเรียนจานเมตตาว่านเรไร กิจแล้วเจ้าในจวน ใช่โลกีเรไร อมโลกอมเต้ามาตั้งตรงนี้มึงอีไปไหนแล้วอ่ะ มึงนี่อย่าเดินนักเรงเปื่อมนินตาอีตายแล้ว นับตั้งแต่กว่าใจเดินทางออกจากบ้านจันทคาม ไม่มีชาวบ้านคนไหนที่พูดว่างดีกับมึง แล่งแต่อีนินตาตั้งเปเพื่อให้โจ้แบ่งแบ่งหยัดผมเพื่อนมาเก้โลกเจ้าโลกองรู้อยู่แล้วหวา หันชาวบ้านแล่ง เพื่อไอ้ที่เอ็นลินตาแต่เหลืองเปือน ที่โลกเองโตเก้มาแล่งไหม หันเปือนแล่ง พูดได้ตั้งเปตั้งตั้งหน้าหน้า แต่ทีนี้กูนั้นเต้าก็เหมือนเต้าหลบเราหลบ ด้วยความเก่งบารมีของกว่าใจกูไม่โชว์เล็กเลย แล้วลอกมึงให้ได้โลกไม่พอกว่าป้า ลอกให้กูต่ำด้นแก่กิโลไป นี่กูไปไหนเปือนเหยียกไอ้โจ้รอพอโจ้แล้ว ก้องต่ำด้นตุนกูที่หยัดผอม หนูจะพาตาหนูคนนี้ตามหาพ่อเขา ท่านมึงไม่นึกไงชาวบ้านที่ลูก จะไปไงทำไมกับพ่อ ก็คว้าใจก็คงจะมีภาระอะไรติดพันป่าร้ายได้ตั้งปี มันบอกไว้กลับมาแต่งงานถ้ามันรักมึงจริง มันรักโลกมันจริงถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มามันต้องมาบอกมึง จริงนี่กูพูดความจริงให้กว่าป้าไปตาเด็กทำไมกูนุ่มๆไม่เต้านี้ไม่นอนมันต่างมากทุกทำใจว่าเพื่อกู แล้วกูป้องป้องเดี๋ยวเหลือดไปดิ มึงไม่ต้องร้องโลกอีไร เรื่องนี้กูไม่ใจโตดมึงหรอก จ้าเอ้แต่มึงตองกับกว่าใจแล้วได้โลกไม่ใจปิดแต่มึง ได้คนแต่ปิดโยแต่ดีหนังอยู่ดิ แต่กู จัดมันตายโอ่งเด้อ เรื่องอะไรอะวันนั้นโลกฮักกงอยู่ในไหลแกเอาจ้าไปโกจ้าไปเรียกมาฮะ มันบันเปลือเรื่องอะไร แกเอาจ้าไปเรียกโลกมาแต่ในไหลกูตามแหละติ ป้าเสื้อไปโลกเปลี่ยนป้าแปลงแบตา เหยียดปอม ก้นปลาเป็ดที่กูไม่เคยปอบกว่าป้าก้องเปรตเปรตแล้วมันขึ้นอยู่แก่บ้านเรือนแล้วก็เราตักปี กว่าป้าไปดิกูไม่เคยเตี้ยแกไว้ได้ยินไอ้กูเปือนแกเปรตเหมือนมึง จักโลกให้ได้กับชาวบ้านพอจ้าไปเรียกที่ได้มาแต่ในไหลป้าตุ้งแบเปลี่ยนป้าเสื้อแบเปลี่ยนกันแรงเลยตำกิดตาลอยหยัดแม่กูแกกว่าร่างได้ตายโอ่ง เล่นเบียร์ได้นู่นถึงกันแล้ว เจอโยงอาวุธแล้วแล้ว ตั้มคิดแต่ว่าก็ตุกนักอย่ากระตาดหมา ไม่แล้วนะกู คำว่าจะเดินไปว่านี่ไม่แล้วถ้าอย่างได้อยู่กับเมียเปรตนี่ กว่าใจก็อีไปปักบานกำนั่นวันนั้น เดี๋ยวคนกากว่าใจกานายตองกานายแก้วกาปักเตนีตาคาตันไปคนจะตกอีเปรตหวา ให้บอกนู้ว่าไม่ตอกคนไม่เบิดตีอีพี่ว่าคนบ้านเราไม่เบิดกะตอกนัก อีเปรตเจ็ดแม่กูชอกครับได้ตายอง ให้กูเบิดเจ๊อยู่ที่วิ่งอ่ะ เล่นเบียร์ได้กว่าบ้าน กูไม่เลยคำว่าเมียเปรตเปรตปะนี้ ก็พี่แหลมโยเตพี่นี่ตั้งปี นายบรรนานลาออกจากนายยกรองแกตายอง ปัวมึงไอ้เปรตนายบรรนานแต่กูต้องได้ตายแต่กูได้ตายห้องอยู่เตะไปปักแจงกู บาก็รู้ว่าเจ้าเหล่านั่น ที่ตายแล้ว ที่ได้โลกคิดถึงด่าเจ้าด่าคำด่าไม่มีได้สุด รอง กูพ่อเพชรแบบนี้ครับกูไม่เอากัน กูไปวัดแต่ว่าจัดกูจันดังด้น เตะกูตุบกูบัดที่คนแก่ตาย เดี๋ยวแกมาแต่น้อยมาแต่ลักแลน เราไปวัดเจ็ดผมตุบ ร้อยเอ็นตุบอ้าวว่ากูไปจีบปลามึงแล้วล่ะ หึงจินปลาเนี่ยวัดแล้วกูแล้ว พ่อตายเปรตเจ็ดแม่มกูตุงก็ลอยได้ตายอ่ะ เปรตกัน กูถ้าตัวว่ามึงเปรตปฏิก็กูไม่จะกูเอาแมว โลจะกันแต่วันนั้นแต่กูไปเรียกกี่ได้มันกูเรียกให้มันมาเลกว่าใจก็ให้มันนอนเด่นนะกว่าใจมาตึงได้ไอ้บาดลวกว่าพ่อตาเหยียดมันกูแต่งกับยนได้ตายแล้ว อีปีนี่ กูถ้ารู้ว่าเปรตปนี้กูไม่เอาสักวันกูก็ใจกูเอาแล้วมึงตามกูมาเฉย กูไม่ได้ตังค์มึงช่วยเบื่อกูบ้า เราหนังโยแก่ล่ากลางด้นเก้รถเครื่องและตุ่มป้าเจ็ดหน้า เราป้าเจ็ดหน้าไปให้ตามกูยืนมือรับป้าเจ็ดหน้าแล้วมึงช่วยมือกูใจนี่แล้วกูช่วยมือแล้วปักป้าตุ้งลุยโอ้หนังหนูว่ามาหนีตับ พระไม่จนนาที่ได้ดาว แน่จนแล้วจนได้หนุ่มป้าตุ้งเล่าประที่ นาที่แกแจงตายเลยหรือกว่าป้า กูไม่แก่กล้องกับคนแก่ๆ ช่วยนู่นนุยปัดเปลือเที่ยงว่าตีกันขึ้นรานไม่เห็นเลย รบกันจริงนะนู่นปอตาอีกแล้วกูถึง ซอยแม่ตัดแล้วยางตัวนั้นปอตากับกู ถือว่ากูตีโลกแค่กูติดร่างปีครึ่งปีเหยียดแม่เมียต้องเล่นโจ กูติดร่างอยู่เรือนจำกว่าป้าออกมาถึงได้โลกแล้วเมียกู มันหูบาดไหมแต่ปอตาอีกแล้วไม่กูตัดยางแล้ว ยิกว่ากูตีโลกแค่ ผมยัดแต่กูก็กูตื้อว่าจมบัดเดิมกูยังกูไม่จำเป็น หัวล่วงตาหน้าล่วงยายกูไม่เอา ของกูก็พอได้ตัด ไล่เป็นหน่อยอย่างรู้ตาร่วนดังจวนบนกวน กับจวนกลางวยงู กับจวน ริมด้นนี่ได้ถึงรักเป็น อ๋อ ตัดกันรอบโลกยันแม่นจะได้เป็น ดีกัน ไปตัดก้องครัวนั่นนี่ รอยตอนหนึ่งออกแปดเป็น อย่าออกไอ้เจ๋งกูว่าปุ้งเหลื่อยด้านนะอ๋อจริง กันเหลื่อยด้านกูเชื่อ จูตีกันเลยหนุ่ยตีกันเลยเดี๋ยวผมรู้ว่าต้องงั้นแต่ว่าได้กับเมียผมมันโยบานตน กูบอกแล้วแน่ดู ว่ามึงอันติดร่างแต่มันว่ามันไม่กลัวว่าเล่ซอยโยนให้เด็กมันรบกัน มันว่ามันไม่กลัวมึงติดกะดีรักแม่ก้อยก็ว่า แม่ก้อยเรียกมาเลย น้อยก้อยจะแรกว่ากูติดร่างกะดีรักแม่ก้อยกูอยากโรจะแล้วเกิดได้กว่าป้า เจ็บแล้วโรถึงแล้วกูยิงรูปากมันจะ อ้าวว่ากูรักแม่ก้อยกับมันโรมากเนี่ยพ่อบ้านจันทกรรมบ้านเราอยากบอกกูควันคอครับ แล้วมึงรักแม่ก้อยจริงอย่าแต่ติดร่าง รักแม่ก้อยหัวได้กูรักก้อยเจ้านุ่งโอ้ ที่ก้นจริงแล้ว เกียงเจ้าไปอยู่วัด พ่อกูยืมออกจากวัดกว่าป้าเปื่อหน้าว่ากูจำนำ ซอยเกียงจูนไอ้หนุ่ยจำนำไอ้หนุ่ยจำนำเกียงนี้เตะจูนไอ้หนุ่ยจำนำแกมดูมากแล้วกันไม่จำนำเป็นจูน มึงก็ยังอีโต้กันนะในเจ๋งกูตอบมัน อย่ารู้มากตา แล้วไม่จำนำแล้วจูนเปลือกูใกล้พล ถ้าจำนำต้อยได้แต่กันใกล้พลเปล่า กูไม่แล้วว่าป้ากำไว้กูได้ครับกับเมียไม่มีทางแล้วชาตินี้ถึงมึงจำไม่กูว่ากล้าเหลือดไปกูจะลบไปกล้าโจไม่ให้ได้ กล้าก้อยกล้าต้อง เราติดร่างปีครึ่งปีเหยียดผมเหยียดตรงเป็นโจกับ เจ้าบ้านเมียกูแล้วกูยิงตั้งกู กูยิงไอ้ต้องก้อนเหยียดผมแล้วกูยิ้วมาให้เมียแล้ว เมียกูไม่ต้องยิงนี่เหยียดผมไอ้เห็นว่าโจมกำตายแล้ว เราติดร่างป้าโรไปต้องมาบูชาป้ามาไหว้ตายมอน กูว่านี่โรบก็โรบมึงอันไอ้เปรตวะก็มั่งติดร่างบาจะแล้วจำโรบเองไม่ได้จะแล้วกูว่าเพื่อกูจำไม่ได้หรอกไอ้เปรตโรบกูเอ็นป้อมยิก ก้นหัวใจวะ กูมปลุนนก แล้วก้นหัวใจเนี่ยแต่ง่วมกลายเป็นเก้กูตามแรกดิ ไอ้ต้องอันว่ามันเก้ แล้วโยกันจนตองกูตามมาตองกับก้อยตองกับพึ่งอะไรวะกูว่ากูโยเรือนจำนู้ก้อยถึงก็ไม่ใจได้เล็กน้อย ว่าป้าแกมาทำให้เมียตองแกเรือน แล้วโยกันจนได้โลก เด็กนี้ตาก้อยเลยว่าโลกกูกูย่อไม่ปั้นก้อตัวเดียวใจมึงก็จะได้นี่ไอ้เจ๋งนี่โลกกูนี่ โลกกูไอ้เจ๋งนี่ ถ้าไม่มีไอ้ต้องไอ้หยัดแหม่มนี่มันจะได้เกิดเลยดิ ปอหน่อย ไป จัดตายโอ่ง หยัดแหม่มกินแล้วไอ้มองตัวเดียวไปยิงโจไม่อาเหลือดมัน เล่าหน่อยก้องโกจองหนังกินอยู่แล้ว ลักกรุบแล้วมาเจ้า โอ้ หน่วยนู่นหน่วยก็ไปกับมึงกัน ก็จะไปด้วยกันเราเล่าตั้งกลางปนันหน้าปนแล้วไอ้หนุ่ยเอ้ยมึง ไม่เจ็บปนไรฮะเดือด กูถ้าไปยิงโจเมียถ้าไม่ได้กินเหล้าเพราะหัวไปก่อนตื้อว่าไม่ร้อย กล้องมันไม่ขึ้น เลือดนักเลงมันไม่ออก ทำกินเหล้าเมาเติด เอาจริง ไม่กูจะกูกินอะไรเหล้า หยุดนั่นเลย เจ้ยกลัวเมียเหรอ จันคนหรือ ออกนวดตำหยัดแหม่มเลยกันไม่กินเหล้าอะ นวดร่มควรไปออกก็แกโบงแม่ก้อยลูก ไม่หน่อย แต่พูดปนันกินความกว้างคนอื่นก็เตะก็ออกนวดแล้วไม่กินก็อีโกรธ ไม่ก็ยี่หนาก้อนนี้ออกนวดแล้วไม่กินเหล้าลุงต้มนึกเราเนี่ย ไม่ปลื้ออันชื่อว่ากันเองแต่กูว่ามึงนี่กูไม่ได้ว่าก้อย เอาจ้ะ ผมไม่แค่เนื้อกูคลาน กูเคยเมาเที่ยคนมาแล้ว ใช่เตี้ยวแม่ยายนึกว่าเมียกู แล้วก็เตียนกูไม่คล่องเลยดิ เข้าใจผิดนั่นเฮ้ยใช่ไหมกูกินแต่กูก็ได้ที่เมาอยู่นี่จริง รุ่นกูเจ๋งเล่ากลมหนึ่งเมา มึงต้องนึกกันว่าระดับกูกินเป็นลักไอ้เจ๋งโรโบะ ก้าวใจไขเลย กันเล่ากูแล้วกูบอกเลยแหละ มึงไอ้รู้ว่ารุ่นกูก็ตกแล้วรุ่นหลักเล่ไอ้กูบอกกัน ถ้ากูไม่ได้จริงกูไม่ติดร่างเขาใจว่าจริง เดี๋ยวกูไปยิงวันเลยไอ้ตอกนี้เหลือน กูยิงวันที่ยิงกว่าว่าเลย มึงเล่าที่ก็หรือ มึงอีเมาอยู่นี่อะไรหนุ่ยไม่เมา แล้วกูก็ได้บอก รู้นี่คือแล้วบอกกันใจโอ้ยอย่าว่า มึงแล้วที่ก็ ปืนนั่นเนาะ มึงก็ปืนได้ตายโอ่ง โอ้ไม่รู้กูเห็นปากวงวงนึกว่าปากแม่ กวดนี่นะ เคยได้ขอกันถึงกินอะไรลุดกาแต่เปื่อนแก้เบี้ยเราหยัดป่า เรากูยิงไอ้ต้องมึงแกกูยิงแบบสับปะรดเลยอะเหรอ เอาเรากูอย่าว่ากูยิงไม่เป็นนะปืนเคยก็กูต้องเป็นแล้ว กูว่ากลัวอะไร รูปแล้วไอ้ที่ตายหยัดป่า เล่นว่าไม่เมาแล้วแม่ก็กูกินเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเด็กโอ้ยโอ้ยลูบแล้ว ลูบแล้วอย่าลูบขึ้นละ โอ้ย โอ้ย เต็งนี่กูกินเกลือกองน้ำก็ไปว่าไร ใช่เห็นรักก็เกลือกเหยียดแม่มรักใจเกลือกูแล้วอ่ะ จัดเปรตกันว่าบ้า โอ้ย โอ้ยเจ๋งโอ้ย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  โอ้ย โอ้ โอ้ยเจ๋งกูไปยิงกันต้องงั้น โอ้ย โอ้ยพอดีกันนี้ เมารักกันยังเด็กเจ็ดปากเรียบร้อย มาไอ้น้องมาเอาทิพมามามา มา ไอ้เจ๋งเอาปืนมาใช้มือให้กูที ใช่กูไปยิงไอ้ต้อง เอา ขึ้นนอกมากันเนี่ย ให้กูยิงไงกันเนอะ แล้วติดร่างไงจะกันเหยียดแหมม โอ้ ยเลยเห็นว่าไม่เมาแม่โก้งกูใจอ่อนกิน กูโยเดินกูกินแจ้งจูนแจ้งติบไม่ใช่แจ้งจูน ให้ลูกไปแต่นะครับพ่อนะ อย่างน้อยๆแต่หนูก็จะได้เห็นหน้าพ่อเขาปันเนตาได้ มึงสัญญากับกูหนึ่งก้อน สัญญาใดเลยคะคือไปถึงตากากว่าใช่ก็ไม่ยอมรับมึง มึงจะต้องพาโลกกลับมาบ้านเรา ค่ะ ทีนี้เตียงเป็นพยาน ครับ ไอ้นุ่นนุยเป็นพยาน ไอ้นุยยายเป็นพยานเลยกำเองก็ไม่รอดแล้วไปได้ ค่ะ ไปลูก อาบน้ำอาบท่าไปงาพ่อกันนะลูกนะตาอนุญาตแล้วอย่าไล่วันโลกกลายาวแล้วได้ทำหน้าแล้วว้า ยกขึ้นนะนุยก็ไปแล้วเนาะ โอ้ย ร้อยน้องยี่ ตาร่มบัว ก็มาตามว่าดูด้วยไปได้ บอกว่าไปยิงโจเมียมัน ไปยิงปืนอย่างโน้นน้อยอยู่นี่เลย ผมลากับนะโชคดีนายเต็งแล้วกันเล่ๆกันนะครับผมไปก่อนครับ ไปหมดแล้ว เรายังอยู่แก่กึ่งกลมเลย แต่ผมกูมึกแล้วเนี่ยเมาเลยตุบไม่ให้ตายโอ่งต่อเดียวกูไม่ได้เปรตกับมึง แล้วกูตีจริงต่อเดียวจะเหลือดไป พอขณะนี้นำลูกยา พอเพื่อจะไปหาพ่อ ขณะนี้นำลูกยาไปหาพ่อ นวลละก็ได้ไรน้อง แต่ยังบ้องนักนะ แต่งกับหนุ่ยป่าหน้าใหญ่แล้วไกลกล้าจะกลางกา เรไรอีกซะ มาตอนเธอตามเจ้าใจ ก็จะกลางกาเรไรอีกซะ เมื่อตอนเธอตามเจ้าใจ เรไรลูกของตาโสและยายสี แต่ติดตามหาคว้าใจทรงสุริยาด้วยแรงเสน่หา มีหมายที่จะฆ่าเหมือนกับแสงตะวันลูกของนางยักษ์มัคเควัน และวันนี้ฟ้าชายก็อยู่ที่ไหน ท่านติดตามต่อมาเถอะครับ ฟ้าชายทรงสุริยา พร้อมด้วยนายยอดทองนายเจแก้วและนายโถ ก็ยังคงเสด็จเพื่อที่จะหาผู้หญิงให้ถูกพระทัยพระองค์ ต้องการที่จะเอามาเป็นเครื่องบำเรอความใคร่หรือระบายความเครียดของพระองค์ และบัดนี้ได้เสด็จมาจนถึงกลางเส้นทางแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบริเวณป่า ระหว่างตำบลหนึ่งไปอีกตำบลหนึ่ง ในขณะที่เขานั่งพักอยู่ตรงนี้ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นท่านติดตามหาความเข้าใจมาครับ พอแดดร้อนเปรี้ยงเมื่อยามเที่ยง พอนี้เรามาพัก